สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังกินสตรีมโบ๊ทจ้า มีหลายอย่างด้วยกัน มีส้มตำแครอทด้วยนะคะ สตรีมโบ๊ทแล้วก็จะมีบาร์บีคิวเนาะ บาร์บีคิวซีฟู้ดนะใช่ไหมน้องวิว
ใช่ครับ
กำลังกินอยู่ใช่ไหมค่ะมาค่ะมากินนำกันค่ะ ย่างหน่อยวิว ถ้ามันกินซื้อๆได้ต้องย่างให้พร้อมต้มไปน้ำ ต้องพริกต้องอะไร มันสิไหม้บ่ย่างค่ะบ่ต้องพริก ย่าง มาค่ะพี่น้อง นานๆกินทีสตรีมโบ๊ท หลานสาวเป็นคนจัดการทำเอาออกมาน้องวิ่งน้อง เอาออกมาใส่ เอาออกมา เอาผักใส่อีกนะ
หนูกินได้เลยเนื้อมันสุกแล้ว
เอาไปกับป้าหน่อยอ่ะ กับป้าอ่ะ
I need one.
เอาเลยจ้ะ ท่านผู้ชมมาค่ะมากินนำกัน ต้องย่างไปย่างไปกินไป แต่ว่าตอนนี้กำลังย่างไม่ได้กิน อันนี้เป็นแบบต้ม อันนี้เป็นแบบย่าง
ใส่นูโดลเข้าไปด้วยดิคุณธัญญา
ใส่นูโดลใช่ไหม เอาน้องวิวจับใส่หน่อยซอยนะแล้ว แล้วเพิ่มกินอย่างเดียวก็ได้เด้เพราะว่าเราไม่มีเวลา เราต้องดูแลมันจะไหม้ เออ ใส่เข้าไป
พอแล้ว
พอแล้วเนาะ
เอาไอ้ปลาหมึกมาใส่ให้อีกนะ ปลาหมึก ปลาหมึก ปลาทุกอย่างนั่นแหละ มาใส่ลูกชิ้นด้วยมาย่าง เนี่ย เอามาย่าง เอามาย่าง กินแบบย่าง เออ นั่นแหละ
Enough, Martin, that's enough. Enough.
You can't leave it.
You know you can, because they want to do barbecue first.
Okay, this one for you.
Thank you.
แล้วเห็ดเลยจ้ะ อยากกินอะไรเห็ดเลย ตาม
ขอน้ำจิ้มนั้นด้วยหน่อย
อืม
วางไว้ตรงนี้
ข้าวเหนียวอ่ะ
แม่
อ่ะเสือ
กิน No thanks.
ส้มตำอะเอาข้าวเหนียวไปกินกับอะไร
No, thank you.
เอองงอยู่
กินกับหยังส้มตำเลย
ส้มตำกินกับย่างเดียวนะ
เออ
ผมมา เห็นชัดป่ะ เห็นป่ะเห็น
Really nice. อันนี้ this one yours, this one yours.
มันไม่เหมือนเบคอนแล้วอะมันเหมือนเบสุกอะ
มันไม่ใช่เบคอน
เอิญคุณผู้ชมมากินน้ำแน่น้องวิว
มันไม่ใช่เบคอนอะ อ๋อมันไม่ใช่เบคอนอ๋อมันคือเนื้อ
น้องวิวบอกกับคุณผู้ชมเออ
มากินด้วยกันครับแค่นั้น
เราดีๆเฮ็ดนี่เฮ็ดหยังกินนี่ยังอร่อยเราให้เพิ่นฟัง
อร่อยทุกอย่าง
บอกให้ฟังดีๆ มันมีเฮ็ดหยังงานนี่หยังบอกไป
ผมไม่ก็พูดนะผมไม่ได้ว่าพูดอะไร
Very nice, Martin.
ถ้ากินข้าวแล้วแม่ทำเดียว
เอามาใส่อีกลูกชิ้นน่ะลูกชิ้นมา
Well, there's one thing about it, boy, there's plenty of food.
ลูกชิ้นมาใส่ ลูกชิ้นมาใส่แล้ว
Yeah.
That's the main thing.
ไปที่ไหน
ใส่แล้วมาย่างเนี่ยเอามาย่างเนี่ย คุณผู้ชมคะ กำลังย่างอยู่ ย่างมาน้ำกินไปน้ำพวกกินก็กิน
หนู
ผู้ย่างก็ย่าง
ลดไฟลงเดี๋ยวเลขหนึ่งก็ได้ เลขหนึ่งเลขสอง
ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่เลขหนึ่งหรือเลขสอง
อันนี้ไม่ช่วย นี่ ย่างเรื่อยๆเออนั่นแหละ อันนี้เนื้อวัวใช่ไหม
อย่าให้มันอยู่ดีๆเดี๋ยวน่าจะใช่ไหม
เหนียวมาก
อย่าให้มันเอาไปต้มอย่าทอด คราวหน้าอย่าทอดเอาต้ม
ไม่เราชอบทอดย่างอะ ต้มก็ต้มเอาไป ส่วนต้มก็ต้มเอาไป
Very nice.
เดี๋ยวรอ
Yeah.
ว่า
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอะไรที่ ฮะ
เอาพริกพริกพริกได้พริกได้
หนูกินซีฟู้ดป่ะ
ผมเดี๋ยวผมกิน เพราะว่าผมจะไม่กินตอนนี้หรอกซีฟู้ดอะ
วันนี้กินทั้งคืนเลย ไม่ต้องนอน
ทั้งคืนทั้งได้กินให้หมดนะ คนเดียวนะ กินคนเดียวเลยทั้งคืนไม่ต้องนอน
แน่น
เอาผมอยู่ได้แต่ว่ากินแต่ว่า
มื้ออื่นมื้ออื่นแน่นอน
อิ่ม ไม่กินจะนอนมันนะโอ้เอาอีกว่ะ
อืม
อร่อยไหม
เนื้อ pork อร่อยแบบนุ่มมาก The pork so soft.
Where is it?
In there somewhere.
I looked for it, I couldn't see it.
I don't know.
How's it looking?
Pale color.
คุณผู้ชมคะจะกินแล้วเด้อมาเนี่ยจะกินมั่งจะค่ำมั่งคุณผู้ชมนี่คือของหมักเลยแหละข้าวเหนียวกับตำแบบแครอทนี่ค่ะ
It's at all at the bottom because you guys.
Bottom. You got to put it in first, this one.
Mm-hmm.
Is that pork? No, that's not it.
Yeah, this pork. This is.
No, that's fine. It's already cooked though. Just give me a couple of noodles or something.
อืม
I don't need any more sauce, just noodles.
แล้ว
Okay. Yeah.
Just some noodles.
The noodle is this
Yeah, that one. That one.
Okay. Enough.
Thank you. That's fine. Boy, that's cooked already. You can have that one.
Yeah.
They cooked that for you on the
บาร์บีคิว
Yeah.
barbecue.
Thank you.
อันนี้ที่จะแพง
Huh.
ปูมา
อืม
ปูมา
ดูบ่
อืม
ปูอร่อยนะ
หมูเนี่ยต้มต้ม
Those cuttlefish were so big, and now look after they're cooked how small they get.
Because you don't want to cook it for too long.
So tiny, look.
โอ้โหวิ่งต้มไปต้มมา เหลือเท่านี้
มันไม่ให้ต้มเยอะนานมันต้ม
เอาปู
นิดเดียว
ว่าน่าจะกินได้แล้วเนี่ย
แช่
อืม
มันไม่ต้องต้มเยอะหรอกแล้วจริงมันต้องเอาไปต้มนะมันไม่ใช่ว่าลองกินดู
อร่อย
Oh, pork was on this plate.
Yeah,
Oh, I put it all in
I know.
myself. I didn't know what the meat was.
คุณผู้ชมโอ้ใหม่เขาแล้วว่ามีคนซอยยางไม่ต้องคนซอยกิน
มันก็รีไฟออกมาก็ปิดไฟเลยดี
ยังไม่เสร็จเลย
แต่ว่าผมช่วยกินผมช่วยย่างอยู่
สุกหมดแล้ว
อ๋ออันยกออกอันยกออกอะไรก็ได้หมายถึงว่า
สุกแล้วก็ปิดเลยมันไม่มีอะไรย่างเดี๋ยวก็ปิดเลย
ย่าง เดี๋ยวยัง
วางไว้นั่นแหละ
นี่ไง ยังจะย่างเพิ่มอีกมันเต็มกล้อง
เอากุ้งมา
มันกินไปแค่นี้แต่ไปย่างหมดตอนนั้นเนาะ
อ๋อย่างที่หลังมันปะโอเคโอเคฉันจะปิดไฟแล้วนะอันนี้มันสุกก่อนเอาซอสมาให้นะปิดไฟซะนะน้อง อยู่
Too much food.
อ่ะผัดอ่ะผัด
Don't know where to start.
ผัดผัดอ่ะผัดผัด
โอ้พี่น้องจ้าเดี๋ยวบางอย่างไม่ที่หลัง ตอนนี้เขาก็กินซะก่อน
อืม
And yeah, I don't know how to eat that crab.
มันกินได้แล้วนั่นน่ะ
If you want to
มันกินได้แล้ว
find a crab, you can cut it open for me, but I can't do that myself.
Yeah, we cut it.
I don't know what to do. I don't want to cut my fingers on the shell, on the crab leg.
You can't. The only way you can do it is bite through.
มันห่อนเลยพี่ น้อง
The shell.
Is that cooked yet?
No.
Well, I can't eat it yet.
But you can only bite. You can't get the meat.
Can you suck it out?
น้ำจิ้ม แซ่บๆพี่น้อง
You can bite it. Mm.
เอาเลย น้ำจิ้มแซ่บเลย ปิดไฟไป พี่น้องจ้ามาจ้ามากินน้ำกัน จิ้มบดแซ่บๆฮ้อนๆฮ้อนขนาด
เกินไป 100 230 กิโลกรัมยังเตะบอลได้อะไปดูดิ
อันนี้ก็จังฮ้อนฮ้อนอยู่พี่น้อง
ใครใส่ไข่ไปบนอันนั้นนะ
มากินแล้วก็อยากจะชอบต้ม ก็ใส่คนละอันใส่ซอง
Oh,
ซีฟู้ดอะซีฟู้ดซอส
seafood.
แซ่บอยู่พี่น้อง
Well, give me a taste of that sauce.
No, not that one. It's just chili.
Yeah, that one.
No, it's just chili.
That will do. That chili will do.
No, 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 no.
น้อง little bit อะค่ะ
No, no.
โอเค
Well, where's the canton sauce?
That one.
It's quite strong.
Exactly. This one is just chili.
Why so much? Why is it so big? Why is it so many?
Because you need it.
Why so much?
Because you need it.
I don't.
ชิวไก่
Not you.
I can't
The sauce needs it.
eat many. I need one spoon, not a whole bowl.
ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ขออนุญาตกินต่อพี่น้อง จะได้นั่งคักๆ ดูบรรยากาศนี่ น้องบีครับ
บ๊ายบายครับ อิ่ม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ